สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักท่านผู้ชม มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ ต้มยำไก่คือเก่า มันแข็ง แล้วก็ตำส้มตำ เส้นละกอด้วยค่ะนี่ เส้นมะละกอเอาไว้สองวัน มันจะแข็งก็ต้องตำด้วยค่ะ มันหลายแต่พี่น้อง ไก่ก็เอาลงแบบแข็งๆนี่แหละจ้าเพราะว่าต้ม ลงแบบแข็งแล้วก็ค่อย ให้นั่นเรา ลำบากจะอยู่ต่างประเทศลำบาก บางทีก็ลืมมาออก ลืมมาออกกลับมาแล้วก็แข็งอยังสั่งก็จะกินนี่ยังก็ต้องทำจ้ะ อืม ก็ต้องทำเหมือนเดิม ต้มมันแข็งๆนี่แหละ ต้มแบบแข็งๆนี่แหละจ้า แล้วก็ฉันกะสิตำบักหุ่งคือเก่า ต้องตำจ้ะ ตำมื้อนี้กินอยู่สามมื้อ <laughs> บางทีก็มาแต่เมืองไทยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำออกเผ็ดเด้อจ้า วันนี้จะตำออกเผ็ดนะจ๊ะทุกคน ตำแบบบ้านๆ ตำเผ็ดไว้จ้ะเหลือกินก็เอาใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ เพราะว่า เส้นมันสิเสียแล้วมันซับไว้โดนละจ้า เส้นมันก็เลยต้องเสีย เราต้องตำแล้วก็ใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ออกมากิน ส่วนมากชีวิตต่างประเทศมันก็ติดแบบนี้ละ มาตำรวจตั้งแต่กับว่ามีบักกอด้วยค่ะ เราจะไปหามาแต่ใส่ ตำไปพร้อมเต้นไปพร้อมเถอะพี่น้อง ยังเลิศ ไผสิเลิศถ้าฉันบ่เลิศ ฉันไม่เลิศแล้วใครจะเลิศ เฮ็ดไปนี่แหละจ้ะมาหลายแท้ค่ะ เพิ่น อืมสุดยอด เยอะ เยอะจังค่ะ ใส่มะนาว ตำใส่มะนาวอีกแล้ว มะนาวประเทศเขา <coughs> จับปุ๊บ ไอ้ปับ ไอจะไอไอโอ้ย <coughs> I love <coughs> I love you I love you จ้ะ ตามเขาลงโหลดตัวคือบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เสียดายของเนาะ ถ้าเราไม่ตำมันก็เสียดายขาดไรอยู่นะ มันต้องกินนะนะ มันต้องใส่เครื่องอย่างหลายเราจะตำ มันบ่มีเครื่องครบอยู่แล้วนี่มันปลาได้จ้ะ ผงนัวมาที ผงนัวก็ใส่ปกตินี่แหละจ้า มันอยากโลนไงมันโลนโหลด บ่เสียดายมันหรอก เราไม่ต้องไปเสียดายมันหรอกแค่ขน มันจะไปเสียดายมันเห็นอย่างภาษาขน ตำมันทุกวันน่ะ ตำทุกวันกินทุกวันอร่อยทุกวันจะเป็นไร เนี่ยปลาร้าเนี่ย ปลอดภัย อร่อย ต้องเลิศ พูดพร่ำทำเพลงไม่มีมะเขือเทศ ใส่แค่มะนาวก็พอ นี่เป็นตาเผ็ดให้พี่น้อง ข้าววันนี้เป็นหน้าเผ็ดนะจ๊ะ อือหือ มันต้องเปรี้ยวหวาน ยังไม่ได้ตำใส่กะปิจักเทือเนาะ น่าจะตำใส่กะปิ นานแล้วที่ไม่ได้กิน โอ้แบบ เลิศ อืม เผ็ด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  เผ็ดเผ็ด แซ่บจ้ะ อืม อือสั่งตำหุ่ง กินข้าวโคกนะ อืม แซ่บจ้ะ แซ่บแซ่บ อืม เลิศค่ะ แซ่บค่ะ อืม โอเคจ้ะ อืม แซ่บ